สวัสดีค่ะ พบกับเบียร์ Perfect Car อีกแล้ว วันนี้เบียร์ก็จะมารีวิวในส่วนของกระบะยกสูงนะคะ เป็นกระบะ Open Cab นะ Toyota Vigo Champ นะคะ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 เป็นตัว E นะ เกียร์ธรรมดานะคะ รุ่นนี้ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะออกแบบมาเป็นโครเมียม แล้วก็ส่วนตรงกลางนี้จะเป็นคาร์บอนนะคะ เป็นสีออกเทาๆนะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยเป็นสีทอง ด้านล่างก็ตัดกระจังหน้าสีดำมาให้ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ รุ่นนี้นะ มีช่องระบายความร้อนค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ รุ่นนี้ เครื่องยนต์เป็น 2.5 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างว่าด้านข้างเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ด้านข้างของเขารุ่นนี้ก็จะมีซุ้มล้อมาให้นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ แล้วก็มาในส่วนของตัวแม็กก็ยังเป็นแม็กแท้มาจาก Toyota นะคะ รุ่นนี้นะ เป็นขอบ 17 นะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็จะมี บ่งบอกเป็นรุ่นของเขา Hilux เครื่องยนต์ VN Turbo นะคะ ตัวนี้ กระจกมองข้างเป็นสีโครเมียมนะจ๊ะรุ่นนี้ มันจะรับกับกระจังหน้านะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวก็มีมาให้เช่นกันสำหรับออกจากซอกจากซอยจากมุมเนี่ยทำให้เขาดู รถเราได้เห็นได้มากขึ้นนะสำหรับรุ่นไหนที่มันมีไฟเลี้ยวนะคะ ก็ข้อดีมันก็มีอย่างนี้แหละ ตัวนี้คิ้วกันสาดติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของมือเปิดประตู ก็จะเป็นในส่วนของโครเมียมนะคะ ระบบกุญแจเป็นป้องกันการโจรกรรมให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ สภาพสีค่อนข้างที่จะ ใหม่อยู่นะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคันนี้บอกได้เลยว่ารอยขีดข่วนรอยสะเก็ดหินรอยลักยิ้มเนี่ยไม่มีเลยสำหรับรุ่นนี้นะ กันชนท้ายของเขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ขึ้นลงได้สะดวก แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เป็นสีโครเมียมด้วยนะจ๊ะสำหรับกันชนท้าย <coughs> ป้ายสุรินทร์ไม่ต้องกลัวนะคะ ลูกค้าที่ออกรถกับ Perfect Car ของเราเราโอนเข้ากรุงเทพให้ทุกคันนะ ฟรีด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจนะ อ่ะ สภาพภายนอกโดยรวมแล้วค่อนข้างที่จะ ไม่มีที่ติเลยบอกเลยจริงๆว่าสวยมากสำหรับรถคันนี้ใครที่กำลังตามหารถกระบะไว้ใช้งานเนี่ยเบียร์บอกเลยได้เลยว่าคันนี้ได้ไปนี่โชคดีมากๆใช้งานได้เลยนะคะมาดูในส่วนของภายในกันบ้างค่ะว่าภายในตัวนี้จะเป็นยังไง อ่ะโอเคมาดูในส่วนของภายในนะคะพวงมาลัยก็จะให้มาแบบ4ก้านนะคะตัวนี้พร้อมด้วยโลโก้ Toyota ด้วยนะคะ แล้วก็ระบบปัดน้ำฝนตั้งหน่วงเวลาได้นะจ๊ะ ด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะแล้วก็ตัวเปิดปิดไฟหน้าต่างๆนะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะตัวนี้ก็ระบบ central lock ก็มีมาให้ด้วยเช่นกันนะคะ ขึ้นลงโดยแบบสัมผัสเดียวด้วยนะคะสำหรับกระจก เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะตัวนี้5 speed นะยัง5 speed อยู่และในส่วนของตัวหน้าจอวิทยุก็สามารถเล่น CD ได้ FM AM USB AUX CD นะคะให้มาครบเลย เครื่องเสียงนะคะในส่วนของตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย เครื่องเสียงนี่ให้มาแบบครบๆเรียกได้ว่าใครได้ไปก็คุ้มค่ามากคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะสำหรับตัวนี้นะ เครื่องเสียงเจ้าของเดิมเขาแต่งมาให้แล้วลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ ในส่วนของตัวเบาะก็ยังกว้างขึ้นอีกด้วยนะเพราะว่าเขาตีตู้มาคันนี้ ค่อนข้างที่จะ คุ้มค่าค่ะคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับคันนี้นะคอนโซลเป็นสีดำนะจ๊ะ อ่ะเบรกมือ ยังใช้งานทุกอย่างได้ปกตินะสำหรับคันนี้ แอร์ก็มีส่วนของตัวปรับอุณหภูมิแรงลมมาให้นะคะ ส่วนเบาะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะสีเบจจะเบาะผ้าข้อดีของเบาะผ้าก็คือมันช่วยระบายความร้อนนะแล้วก็ให้มาเป็นสีเบจนี่ดูไม่แคบนะคะในส่วนของตัวรถนะเป็นคุมโทนสีเบจนะคะดูสว่างแล้วก็กว้างมากสำหรับตัวนี้ อ่ะ เรามาดู ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างภายในนี่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบมากสวยมากบอกเลยคันนี้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง โอเคค่ะมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องเนาะ ห้องเครื่องตัวนี้สภาพบอกได้เลยว่า ไม่มีที่ติเลย สวยมากแล้วก็ตัวน็อตยังน็อตเดิมไม่เคยโดนขยับโดนถอดใดๆนะคะ ตัวฝากระโปรงก็ยังเดิมๆอยู่นะจ๊ะโลโก้ Toyota ตรงนี้ก็ยังอยู่เลย ฉนวนกันความร้อนใช้งานได้นะคะตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัวฝาครอบห้องเครื่องก็ยังใหม่อยู่นะคะตัวนี้เรียกได้ว่าแผ่นเพจมอกสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะคะ น็อตเดิมคานเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับ เพราะว่าในส่วนของตัว Perfectcar ของเราการันตีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้เราไม่เอามาขายนะคะ วันนี้เราคัดเกรดมาให้ลูกค้าทุกคนทุกคันนะ การันตีเราไม่ได้การันตีปากเปล่านะ เรามีในส่วนของตัวสคบคุ้มครองให้ด้วย แล้วก็ใบรับประกันให้ด้วยนะ วันรับรถนะคะ โอเค สภาพโดยรวมค่อนข้างที่จะ perfect แล้วเบียร์จะพาไปดูในส่วนของตัวราคากันบ้างค่ะว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ มาดูในส่วนของราคาค่ะ รถเป็นปี 2013 นะคะ Toyota VigoChamp นะคะ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 รถเป็นตัว E นะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่แค่ 437,000 บาทเองค่ะ ยังไม่รวมในส่วนของโปรโมชั่น top up นะคะ วันนี้โปรโมชั่น top up ของเราก็ยังมีเพิ่มเติมให้ด้วย จองเท่าไหร่ลดเท่านั้นนะ สูงสุดเราให้จองถึง 20,000 บาทเลยนะคะ วันนี้นะ ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่เก็บนะคะ แล้วก็ฟรีบริการล้างขัดเคลือบสีตรวจเช็ครถ 29 รายการเราก็มีให้นะ ที่สำคัญเรามีฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 1 ปีเต็มด้วยนะคะ แถมให้กับลูกค้านะ ออกรถที่ Perfectcar แค่100เดียวค่ะ วันนี้รับประกันสูงสุด 1 ปี หรือ 10,000 กิโลเมตร ราคารถย้ำกันอีกรอบหนึ่ง 437,000 บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าออกรถเริ่มต้นที่ 100 ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะสำหรับรถคันนี้ใครได้ไปใช้งานได้เลย ใครที่อยากจะเดินทางมาดูรถตัวจริงนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาที่สุขุมวิท 105 นะ ถนนสุขุมวิท 105 ซอยลาซาน 87 นะคะ หรือจะโทรมาตามแคปชั่นด้านล่างเลยก็ได้ ทีมงานใส่เบอร์โทรไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่กำลังดูคลิปอยู่เวียฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ คุณจะไม่พลาดในส่วนของตัวรถดีๆ รถสวยๆ คุ้มค่าคุ้มราคาที่เรานำมาอัปเดตให้ดูทุกวันนะ วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ